ก็เลยได้รู้ว่าอ๋อมันมาจากปู่ดาร์วินเลยนะครับ200ปีที่แล้วคืออวัยวะชิ้นแรกที่เขา เที่ยวไปตั้งคำถามเนี่ยนะครับมันคืออะไรรู้ไหมฮะมันคือ หัวนมของผู้ชายครับ เอาอันนี้จริงนะฮะท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะฟังดูงงๆเฮ้ยอะไร
อ๋อ
มาอยู่ดีๆเปิดหัวข้อมาซะดีมานั่งคุยเรื่องหัวนมผู้ชายเนี่ยนะจริงฮะ ปรากฏว่าจริงหัวนมผู้ชายนี่แหละครับปู่ของดาร์วินอิลามุสดาร์วินเนี่ยเขาได้พิจารณาหัวนมของเขาเองแล้วเขาก็เลยคิดว่าหัวนมของเขาเนี่ยมันน่าจะไร้ฟังก์ชันดังนั้นมันอาจจะเป็นข้อสนับสนุนของทฤษฎีวิวัฒนาการในยุคแรกเริ่ม ก็เป็นได้นะครับหมอมีข้อมูลอย่างไรเกี่ยวกับ เรื่องหัวนมตรงนี้บ้างครับในตัวอย่างแรกของเราเชิญนะฮะ
ในเรื่องเต้านมของผู้ชายนะครับ
ครับ
คือเต้านมของผู้ชายของหญิงของผู้หญิงเนี่ยมันจะเริ่มเจริญในตอนที่เราอยู่ในครรภ์นะประมาณสัปดาห์ที่6นะครับแล้วก็ตอนที่เราคลอดเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยลักษณะเต้านมก็จะเหมือนกันเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่พอตอนโตเราเต็มที่เนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ
เดี๋ยวช้าๆนิดนึงนะครับหมอเดี๋ยวผมขอขยี้นิดนึงที่เราคุยกันอยู่เนี่ยหมายถึงหมอคุยในระยะ
อืม ครับผม
MBO ถูกไหม
ใช่ตอนที่เราเป็นตัวอ่อนเนี่ยก็คือเหมือนผู้ชายผู้หญิงอะเรามีพิมพ์เขียวเหมือนกันอะ
ครับ
เราถูกสร้างมาด้วย พิมพ์เขียวแรกเริ่มโดยพื้นฐานแล้วอะผู้ชายผู้หญิง
ครับ
จะถูกสร้างมา ในช่วงแรกเนี่ยเหมือนกัน แต่พอเราเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนมาควบคุมให้ทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามเพศของตัวอ่อนนั้น
ครับ
นะครับ
ครับ อ๋อโอเคผมเก็ตละ
ครับ
ในระยะตอนที่เราเป็นตัวอ่อนระยะแรกเนี่ยทั้งมนุษย์ผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมันจะมีค่า default ค่าตั้งต้นอ่ะที่เหมือนกันในการที่จะสร้าง
อ๋อ
ระนาบร่างกายเนี่ยขึ้นมาให้มันเป็นมนุษย์ก่อน โดยไม่สนใจว่าจะชายหรือหญิงก่อนแต่ขอแค่ว่าเอาร่างกายพื้นฐานอ่ะขึ้นมาให้เรียบร้อยเพื่อที่จะพัฒนาต่อ ไปในทางเพศว่าจะเป็นชายหรือหญิงถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ระยะที่2เนี่ยก็คือเป็นระยะของการพัฒนาเพศ
ใช่ครับ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยในระยะแรกอ่ะร่างกายเนี่ยมันจะเหมือนกันแบบ 100% เลยอ่ะถูกไหม
ใช่มันจะแยกในเหมือนถ้าเราดูสภาพภายนอกอะมันจะแยกไม่ได้
ครับ
ถูกไหมที่
คือมันจะเห
ใช่
มือนกันเป๊ะๆ 100% ภายในส่วนของกายวิภาคของ MBO ตอนนั้นอ่ะถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเค
คือพอในระยะที่2อะคือมันจะมีฮอร์โมน มันจะมีเซลล์ตั้งต้นที่จะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาควบคุมให้ระยะที่2เนี่ย ระยะที่เราเจริญต่อไปเนี่ยมันแตกต่างกันในชายกับหญิงก็คือชายจะมีโครโมโซม
ครับ
Y มาควบคุมจะมีสร้างโปรตีนมาควบคุม
อ่า
ก็คือฮอร์โมนอะโปรตีนก็คือฮอร์โมนอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
มาควบคุมให้เกิดการพัฒนาอวัยวะของเพศชายเป็นอัณฑะซึ่งไอตัวฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันสร้างที่อัณฑะไง
อา ครับ
มันสร้างที่อัณฑะเซลล์ที่จะไปเป็นอัณฑะต่อซึ่งไอฮอร์โมนเนี้ยมันจะควบคุมให้กับไอหัวนไอเต้านมผู้ชายเนี่ยไม่โตไปเหมือนผู้หญิงไง
อา อ๋อก็หมายความว่าคือผมจับประเด็นอาจจะย่อยให้พี่น้องฟังอย่างงี้ก็คือว่า
อืม
ด้วยเหตุนี้เนี่ยในระยะแรกตอนที่เรายังไม่มีการเขาเรียกว่าสร้างความแตกต่างทางเพศเนี่ยร่างกายก็คือยีนเอาง่ายๆว่าผมโฟกัสตรงหัวนมนะ ยีนที่มันใช้ในการพัฒนาในส่วนของหัวนมเนี่ยทั้งชายและหญิงเนี่ยมันเปิดพร้อมกันถูกไหมในระยะแรกทีเนี้ยด้วยเหตุเนี้ย ใน body plan เบื้องต้นค่า default ของร่างกายทั้งชายและหญิงเนี่ยยีนมันพัฒนาไปพร้อมกันไปตรงกันไปเหมือนกันณช่วงแรกด้วยเหตุนี้ไอ้ส่วนของหัวนมอ่ะยีนของผู้ชายและผู้หญิงอ่ะมันก็เปิดเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยไอ้จุดต่างก็คือว่าพอเข้าระยะที่2เนี่ยตอนที่เพศชายกำลังจะแยกไปเป็นชายส่วนหญิง จะแยกไปพัฒนาเป็นหญิงแล้วในตอนเนี้ยมันเกิดการปิดของยีนในการพัฒนา เต้านมของผู้ชายถูกไหมครับด้วยเหตุนี้มันก็จึงได้รับร่องรอยของหัวนมมาในระยะแรก default ที่มันพัฒนาร่างกายขึ้นแต่ว่ามันไม่พัฒนาต่อหลังจากนั้นเพราะว่า ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันเริ่มพัฒนาไปเป็นผู้ชายแล้วไงยีนการพัฒนาหัวนมก็จึงปิดลงผมอธิบายอย่างนี้ถูกไหม
อ่าครับผมครับ
เข้าใจละเข้าใจละอันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลในเชิงกลไกของพันธุกรรม
ขอเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยเต้านมของผู้หญิงเนี่ยมันจะเจริญเต็มที่ จะเจริญเต็มที่ในวัยเจริญพันธุ์นะตอนให้นมบุตรนะไม่ใช่วัยเจริญพันธุ์หมายถึงว่าผู้หญิงที่ยังไม่ให้นมบุตรเนี่ย เขาจะถือว่าเต้านมของผู้หญิงเนี่ยยังเจริญไม่เต็มที่นะเต้านมของผู้หญิงเนี่ยจะเจริญเต็มที่ในตอนที่ให้นมบุตร
ให้นมบุตรนี่คือแม้กระทั่งว่าสมมติว่าผู้หญิงมีประจำเดือนแล้วอ่ะแต่ว่ายังไม่ท้องเนี่ยก็ยังไม่เจริญเต็มที่อยู่ดีถูกไหมฮะ
ทีนี้ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อา
เข้าใจละ
ทีนี้เนี่ยถ้าทีนี้ถ้า อีรัสมุสดาร์วินบอกว่า วิวัฒนาการบอกว่าเต้านมผู้ชาย
ครับ
เต้านมผู้ชายเป็น vestigial organ
ครับ อ่า
ก็จะถามกลับว่า แล้วเต้านมผู้หญิงที่ไม่ให้นมบุตรอ่ะซึ่งมันเจริญไม่เต็มที่ไง
ครับ อ่า
นะมันจะเป็น vestigial organ ด้วยไหม
คือหมอกำลังจะบอกว่าจริงๆอ่ะหัวนมผู้หญิงอ่ะ
อืมอืม
จะเข้าไปสู่ฟังก์ชันของการใช้งานในแง่ของการให้นมบุตรอ่ะก็คือต่อเมื่อเธอท้องถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยถ้าคุณจะเคลมว่าสถานะของหัวนมโดยพื้นฐานเนี่ยมันเป็นขยะน่ะณตอนเวลาที่มันยังไม่ฟังก์ชันตอนนั้นน่ะหัวนมของผู้หญิงเองก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นขยะด้วยไหมถูกไหมฮะเป็นอวัยวะที่ไร้ประโยชน์ด้วยไหมถูกไหม
ใช่ใช่
โอเคผมไปอ่านเพิ่มเติมมานิดนึงหมอในประเด็นเนี้ยคือผมไปได้ข้อมูลมานะจากศาสตราจารย์ด้านชีววิทยามนุษย์เนี่ยเป็นhuman biology เนี่ยอย่างดร.เจอร์รี่เบิร์กแมนเนี่ยนะครับแกเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับว่าจากการทบทวนวรรณกรรมทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่กล่าวอ้างว่า หัวนมผู้ชายเนี่ยเป็นร่องรอยของวิวัฒนาการนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเท็จทั้งหมดเลยฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะแกบอกว่า หัวนมของผู้ชายเนี่ยมากไปกว่านั้นนะครับ มันมีเส้นประสาทมากมายนะครับที่ทำหน้าที่สำคัญหลายประการเลยครับหมอแล้วเขาก็บอกว่าหัวนมเนี่ยหัวนมผู้ชายนะมันถูกปกคลุมไปด้วยเส้นประสาทโดยพื้นฐานนะครับจากแขนงด้านข้าง นะครับด้านหน้านะครับระหว่างซี่โครง ซี่ที่4และนอกจากนี้เนี่ยมันยังได้รับการ สนับสนุนจากแขนงเส้นประสาท ของระหว่างซี่โครงซี่ที่3และ5ด้วยนะครับซึ่งการมีเนื้อเยื่อประสาทจำนวนมากนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่สำคัญนะครับที่บ่งบอกว่าอวัยวะณจุดนี้มันมีหน้าที่โดยสิ้นเชิงฮะซึ่งผมจะถามหมอว่าไอ้เส้นประสาทที่มันลากผ่านบริเวณหัวนมเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะฮะในเชิงการแพทย์นะหมอ พอจะทราบไหมครับ
ก็เรียกว่าเป็น memory line
Mammary line
ใช่เป็น memory line
มันคืออะไร มันคืออะไรอธิบายนิดนึงได้ไหม
Memory line ก็ มันอยู่ในมนุษย์เนี่ยนะฮะแล้วก็มันก่อตัวเป็นรูปเส้นเดียวเป็นรูปแจกันนะฮะส่วนบนยื่นออกมาจากรักแร้แล้วก็มันจะแคบลงตรงบริเวณท้องแล้วก็ยื่นลงไปที่ขาหนีบนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์รวมทางเดินของเส้นประสาท
ครับ
อย่างที่อาริฟว่าเนี่ยฮะเหมือนว่าถ้าอวัยวะที่หมดประโยชน์อ่ะมันไม่ควรที่จะมีเส้นประสาทเข้าไป อยู่เยอะที่ไป support มันเยอะขนาดนั้น
อืม
ถ้าเป็นเส้นประสาทที่ใช้ไม่ได้เอ้ยถ้าเป็นอวัยวะที่ใช้ไม่ได้
อืม อา
นะอืม
คือถ้าหมอจะลองบอกว่าก็คือถ้ามันไม่สำคัญเนี่ยมันจะไม่เป็นจุดศูนย์รวมประสาทขนาดนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไอ้จุดตรงหัวนมเนี่ยมันเป็นเส้นผ่าน ทางผ่านของเส้นประสาทและศูนย์รวมประสาทจำนวนมาก
มันก็เป็นที่รวมเส้นประสาทมันรับความรู้สึกอะฮะมันก็เหมือนกับลักษณะอวัยวะเพศอีกอย่างหนึ่งของผู้ชายอะ
ด้วยเหตุเนี้ย ครับ อืมๆโอเคสรุปว่าการกล่าวอ้างที่ว่าหัวนมผู้ชายเนี่ยนะครับเป็นเพียงขยะหรือเป็นร่องรอยจากวิวัฒนาการที่มันหลงเหลืออยู่ซึ่งมันไม่มีหน้าที่อะไรดังนั้นทำไมมันจึงจะต้องมีด้วยเนี่ยจึงเป็นเท็จไปโดยสิ้นเชิงเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์ก็ได้ให้ข้อมูลกับเราว่าไอ้ตรงหัวนมเนี่ยมันมีฟังก์ชันต่างๆมากมายหรือว่าในแง่ของพันธุศาสตร์ก็ดีว่าในระยะตัวอ่อนของเราเนี่ยมีค่า default ในการสร้างเนี่ยเหมือนกันทั้งชายและหญิงด้วยเหตุนี้ผู้ชายก็ยังจึงมีหัวนมอยู่จากระยะแรกที่เราพัฒนาร่างกายเราขึ้นเพียงแต่ว่าในระยะที่2ที่เราพัฒนาเพศขึ้นมาเนี่ย ไอยีนพัฒนาหัวนมของเพศชายมันก็หยุดลงณตรงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับการชี้แจงว่า ตรงนี้มันมีฟังก์ชันอย่างไรนะครับจากข้อมูลของนักชีววิทยาที่ผมนำมาเสริมด้วยก็ดีเนี่ยแล้วก็จากข้อมูลของหมออุมาที่ไปค้นมานะครับ
อ่าครับผม
โอเคครับต่อมาเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวอย่างต่อไปเนี้ยคืออะไรนะครับ